สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล ทิพย์กมลธนกุล อาจารย์ผู้สอนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ประจำวิทยาลัยเทคโนโลยีนครกบินทร์ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการสร้างภาพเคลื่อนไหว หรือเรียกว่าภาพแอนิเมชันโดยการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ซึ่งลักษณะงานจะเป็นลักษณะนี้ผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูก่อน นะครับ นี่ครับภาพเคลื่อนไหวจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะมา เริ่มทำกัน ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเตรียมรูปภาพนะครับที่จะนำมาทำภาพเคลื่อนไหวก่อน นะครับ ซึ่งรูปภาพ จะเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ เป็นการ ค่อยๆเคลื่อนไหวทีละแต่ละภาพนะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้ สิบสี่ ภาพนะครับ ทุกคนสามารถนะครับไปหา เตรียมรูปภาพโดยการโหลดทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นภาพคนจริงนะครับ ภาพการ์ตูน หรือว่าเราจะสามารถถ่ายรูปตัวเองก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไป หลังจากเตรียมรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรมโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ เดี๋ยวมาคลิกขึ้นมา รอสักครู่นะครับ รอสักแป๊บนะครับ จะช้านิดๆอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดโปรแกรม Adobe Photoshop มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำรูปภาพนะครับที่เราเตรียมไว้ลงมาในตัวโปรแกรมนะครับ โดยที่ เราไปคลิกที่ ไฟล์นะครับ คลิกที่ไฟล์ แล้วมาเลือกที่ สคริปต์ แล้วมาเลือกที่ Load File into Stack นะครับ แล้วคลิก นะครับ จะมีหน้าจอโหลด layer ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรามากดที่ Browse นะครับ เรียบร้อยครับ จะมี นะครับรูปนะครับที่เราได้เตรียมเอาไว้ขึ้นมาลักษณะนี้ผมได้เตรียมไว้ สิบสี่ รูปภาพนะ ให้เรานะครับคลิก รวบนะครับทุกรูปภาพแล้วกดโอเค นะครับ สังเกตดูนะครับ รูปภาพทุกรูป จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ สิบสี่ รูปภาพ ให้เรากดโอเคอีกหนึ่งที รูปก็จะค่อยนะครับโหลดลงตัว โปรแกรมของเรานะครับ สังเกตทางด้านขวามือนะครับ โปรแกรมจะทำการสร้าง layer นะครับ ให้เราจำนวนเท่ากับรูปภาพที่เราได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งเราเตรียมรูปภาพไว้ สิบสี่ รูปภาพ ก็จะมีการสร้าง layer เอาไว้ทั้งหมด สิบสี่ layer นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับในการสร้างภาพแอนิเมชันให้เราไปคลิกที่คำว่า Windows นะครับ Windows แล้วมาที่นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ มาคำว่านะครับ Timeline นะครับ Timeline ตรงนี้นะครับคำว่า Timeline แล้วก็คลิกนะครับคำว่า Timeline นะครับ สังเกตดูนะครับข้างล่างนะครับจะมีคำว่า create frame animation นะครับ จะมีคำว่า create frame animation ให้เราคลิกคำว่า create frame animation หนึ่งครั้งครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเฟรมขึ้นมาให้เราหนึ่งเฟรมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสร้างเฟรมเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เท่ากับจำนวนรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ รูปภาพของเราเตรียมไว้ สิบสี่ รูปภาพ เราก็สร้างเฟรมขึ้นมาอีกนะครับ ให้ครบ สิบสี่ รูปภาพ โดยการคลิกคำว่า นี่ครับ รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ให้ select frame นะครับ คลิกนะครับ ให้ครบ สิบสี่ รูปภาพนะครับ คลิกไปเรื่อยๆครับเก้าตอนนี้ครบ สิบสี่ รูปภาพแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำทีละเฟรมนะครับ โดยคลิกที่เฟรมแรกนะครับ แล้วมาทำร่วมกับ layer ทางด้านขวามือนะครับ เราคลิกเฟรมแรกนะครับ ที่เฟรมแรก แล้วก็มาเปิดตานะครับ สังเกตดูตรง layer นี้นะครับ จะมีรูปตาอยู่สามารถปิดเปิดได้นะครับ เราคลิกที่เฟรมแรกนะครับ ให้เรามาเปิดตา layer แรก แล้วปิดตาทุก layer นะครับทำลักษณะนี้นะครับ นี่ปิดตานะครับ ทุก layer เรามี สิบสี่ layer ใช่ไหมครับ เราคลิกที่เฟรมแรก เรามาเปิดตาที่ layer แรก แล้วปิดตาทุก layer นะครับทำลักษณะนี้ไปจนครบ สิบสี่ เฟรม สิบสี่ layer นะครับ มาคลิกที่เฟรมที่สองนะครับ ให้เราปิดตาทุก layer แล้วเปิดที่เฟรมที่ layer ที่สองนะครับทำไปเรื่อยๆ คลิกที่เฟรมที่สาม เปิดตา layer ที่สาม คลิกเฟรมที่สี่ เปิดตา layer ที่สี่ คลิกเฟรมที่ห้า เปิดตา layer ที่ห้า คลิกเฟรมที่หกนะครับ เปิดตา layer ที่หก ปิดตาทุก layer นะครับ ยกเว้นหก เฟรมที่เจ็ด เปิดตา layer ที่เจ็ด คลิกเฟรมที่แปด เปิดตา layer ที่แปด เฟรมที่เก้า เปิดตา layer ที่เก้า ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ เฟรมที่สิบ เปิดตา layer ที่สิบ เฟรมที่สิบเอ็ด เปิดตา layer ที่สิบเอ็ด เฟรมที่สิบสอง เปิดตา layer ที่สิบสอง เฟรมที่สิบสาม เปิดตา layer ที่สิบสามนะครับ เฟรมที่สิบสี่ ก็เปิดตา layer ที่สิบสี่แล้วปิดตาทุก layer นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่เฟรมแรกนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับ ข้างล่าง จะมีเวลานะครับ ให้เราใส่ ให้เราใส่เวลาตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้รูปภาพเราเดินไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ไปที่ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ ทุกรูปเลย ส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะใส่เวลาเท่าไหร่ ภาพเคลื่อนไหวช้าหรือไวก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งเวลาตรงนี้นะครับ แต่ผมว่า ศูนย์จุดสอง วินาที มันพอดีแล้วนะครับ คลิกไปทุกอันนะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดสอง คลิกไปเรื่อยครับ คลิกเปลี่ยนเวลาเป็น ศูนย์จุดสอง วินาที เรียบร้อยครับ ครบทุก สิบสี่ รูปภาพ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาดูตรงมุมซ้ายมือข้างล่างนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะมีคำว่า forever อยู่นะครับ ซึ่งบางเครื่องจะอาจจะไม่อยู่คำว่า forever อาจจะอยู่ที่อันอื่นนะครับ ให้เราเลือกที่ forever เพื่อจะให้รูปภาพเราวนทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่รอบเดียวหรือสองรอบสามรอบนะครับ กดที่ forever กดที่ forever เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาลองนะครับ เล่น play animation ของเรานะครับ ว่าผลงานจะเป็นแบบไหน นะครับ คลิก play นี่ครับ รูปภาพก็จะรันไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ว่ารูปเราทำมาเนี่ยคือสวยแล้วพอใจแล้วนะครับ ให้เราสามารถเซฟ ไปใช้งานได้นะครับ โดยที่เราจะไปที่ ไฟล์ นะครับ ตรงนี้ ไฟล์ มาเลือกที่ Export นะครับ เลือกที่ Export แล้วมาคำว่า Save for Web นะครับ คลิกที่ Save for Web จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูจะเป็นไฟล์นามสกุล จี ไอ เอฟ นะครับ เรียบร้อยแล้วให้เรากด Save แล้วก็ตั้งชื่อครับ ผมตั้งชื่อว่าหนึ่งแล้วกัน ง่ายดี ตั้งชื่อครับ กด Save นะครับ ผมจะเซฟที่ Desktop อ่ะ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราจะไปดูผลงานของเราว่าที่เราทำเป็นลักษณะไหน เรียบร้อยไหม เห็นไหมครับ นี่มาที่ Desktop แล้วครับ เซฟคำว่าหนึ่งเดี๋ยวมาคลิกขึ้นมาดู นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหว ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์นะครับ แก่ตัวนักเรียน แต่ตัวผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอจบการทำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ